สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน
สวัสดีครับ
วันนี้มา <laughs> ทำอะไรที่ไหน เดี๋ยวก็ ติดตามดูกันแล้วกันนะ อย่าลืมดู ภาพตัวอย่างด้วยนะคะ ว่าวันนี้เราทำอะไรที่ไหนกันบ้าง
ยังไม่รู้ปัดคิดว่ามีเยอะๆทำ
แต่ยังไม่หิวนะ ตอนนี้ยังไม่หิวตอนนี้
ยังไม่รู้ครับผม
ยังไม่หิว
ทำอย่างอื่นวันนี้
ทำอย่างอื่น
เออโอเค
เออโอเค เจอกันเนาะ แต่ผักบุ้งก็สวยๆเนาะ
ค่ะ
นี่น่าจะอันนี้นะ ต้ม วันสิบบาทค่ะสิ
อันนี้ผัดอะไร
เออ เออเขาเรียกอะไรคะน้ากวางตุ้ง
ผัดคะน้า
ห้องวางตุ้งฮ่องเต้ค่ะ
ไอ้กวางของกวางตุ้งฮ่องเต้เออ
ความตุ้ง ความเต้
ค่ะ
อันนี้อะไรพริก
พริกหยวกเลยค่ะ
เผ็ดเผ็ดไหมคะเผ็ดไหมเผ็ดมากไหม
ไม่ไม่เผ็ดเท่าไหร่ค่ะ
เนาะถุงเท่าไหร่คะ
เอาอ่อนๆได้ค่ะสิบบาทเลยค่ะ
ไม่รู้คนไทยพูดไม่เผ็ดอะไรผมไม่เชื่ออะไร
พี่ต้องเอาอ่อนๆแบบนี้ค่ะถึงจะไม่เผ็ดถ้าสีเข้มจะเผ็ดค่ะ
อ๋อเหรอ อ๋อเอาเอางั้นเอาไม่เผ็ดมากค่ะ
ถ้า ถ้าสีไม่เข้ม โอเคค่ะเพราะว่าเพราะว่าถ้าสีสีไม่เข้มอ่ะจะไม่
ใช่ใช่ใช่ไม่ชอบเผ็ดมากค่ะ
อันนี้อันนี้ผัดปุ้ง
ผัดผักบุ้ง
อันนี้อันนี้ผัดปุ้ง
ผัดผักบุ้ง เอาชนนะ
เอาเลยผัดผัดปุ้ง
ผักบุ้ง
ผัดปุ้งเออผมพูดถูก
ถ้าผัดกับปลาถึง
ผมพูดผัดปุ้ง
เอาผักบุ้ง
เออhabe ich doch gesagt.
ผักก็คือ Gemüse
Ja, deswegen habe ich doch gesagt.
อันนี้อันนี้ชื่อบุ้ง เดี๋ยวสวายมันรวมกันเป็นผักบุ้ง
บอกบอกฝรั่งด้วยอันนี้ไอติม
อ๋ออันนู้นไอติมไอติมธรรมชาติ
อันนี้ไอไอติมเด็กกิน
ไอติมโบราณเออโบราณ
Ah, Bola.
ให้ให้เกียร์ลองอันหนึ่งไหม
โบราณ วินตูปะเปียหลันสิ ซัก
Nee, ich nicht, aber du.
นะ
เอาไหม
เอาจะร้อยเธอซักดีอ่ะ
Ja, เอาเลย
เอาปะ
เอาเลย
ไม่ลองเอาเสื้อหนึ่งก็ได้ค่ะ
ได้อันหนึ่งเลยเนาะ
ค่ะเอาเอาไหนอ่ะ
เอาเอาเอาสีเขียว
ที่ไหนก็ได้ค่ะ
นะ
สีเขียวอันนี้อันนี้เอ่ออะไร
สีเขียวอะไรคะ
เราซันต้าอันนี้ยี่สิบอันนี้เบียร์เขาจ่ายตังค์ละแล้วเปิดไปเลยไหมนี่กระดก
ฝาแฝดนั่นน่ะ น่าจะใช่ใช่ไหมคะ
ฮะ
ใช่ฝาแฝดไหมคะใช่โอ้เห็นไหม
เปิดเลยไหม
โอ้โหเนาะ
ฝาแฝดเออรู้ว่าเอ้าอ่ะทำไม
เอาเมียชับเมียชับ
เอาเอาลองดูปะเปียะมันเอาสวย
ลองดู
กัดกัดกัด เออ
เอาอีกอันหนึ่งนะ
อร่อย
เออ
เอาอีกอันหนึ่งห้าบาท
สบายเผาปืนบาทป้า
ปลาสละค่ะโลละเจ็ดสิบเลยค่ะ
เออคือว่าอันกุ้ง
อันนั้นปูดำค่ะโลละสามร้อยแปดสิบ
อาหารทะเลก็ไม่เท่าไหร่ บางคนก็ชอบชอบเนาะแต่เนี่ย ดูสิ
ปูไง
จ้าอุ้ยจ้าสิ ไอ้กิโลก็สิบสิบบาท
Was ist das für ein Bar?
อันนี้ปลาอะไรคะ
ปลาสละค่ะ
ฮะ
ปลาสละ เอาไปแบบ เขาเรียกอะไรยำเนาะ ใส่มะม่วงใส่พวกอะไรพวกเนี้ยค่ะแร่
เนาะ เนาะ ไอปลาทะเลเนาะ
ใช่ค่ะปลาปลาทะเล
โอ้ทะเลสิ <laughs> ไม่เคยเห็นไง โมเมนต์สิ อืมหมดเลยเอกตาอืม เดี๋ยวให้พี่เขาไปก่อนสตรอเบอรี่มาจากไหนคะ
มาจากเหนือจ้า
มาจากเหนือโอ้
มาจากเหนือ
ยปีนี้ยังไม่ได้ไปเลยเหนือ
มาจากเหนือ
เหนือไหนล่ะคะเหนืออีสานใต้ไหม
เหนือ แม่นแล้วแม่นแล้ว
อย่าบอกว่าแล้ว เลี้ยวขวาล่ะ
Die sind gute, die sind gute.
ยายาชาสี ชาสีอยู่อยู่ในมันอยู่ในร่มมันก็เลยสีแดง
Fett und
หวาน
ยาอิสบาย
มันถาม
เอาฟิฟินชาสี
Ja, weiß nicht, wie du willst.
กินพริกเกลือแป๊บเดียวอะ
ยาสบายก็ชาสีเนาะ
กล่องหนึ่งกล่องเมื่อคืนนั่ง
Ja.
โอเฟียสิบบาทชาสีคุกกูก็จะมาถึงนี่เนี่ย
Mhm.
โอ้ถ่ายรูปก่อน
สี่สิบบาทเนาะ
จ้ะ อ่า
ครับ
thank you
ครับครับ
เริ่ม
พูดไทยชัด
ยา
อ้าวคุณพูดภาษาอังกฤษด้วยเนาะ
พ่อพ่อใหญ่ก็บอกใหญ่เกิน
ถ้าเล็กๆก็มาทางนี้นะคะเล็ก
ไหนอันนี้เล็กหมด โอ้นี่
ป้าชอบชอบกระโปรง
ที่รักขาเล็กๆนั่นหุ่นคุณ
เออ
นี่ค่ะ
โอ้
โอ้อันนี้สวยเนาะ
อันนี้สวย
ไหนไหนดูก่อน
สวยจริงๆสวยไหมคะ
โอ้เชิญเชิญ โอ้ตุ๊แตงตุ๊แตงสุโกรโซนะ
อายุ zu groß.
โอ้มันน่าโอ้โหยายยายลูกหน้าอกช่องช่องอะไรนะช่วงนี้ยาย ช่วงล่างได้อยู่เล็กมีไหมเนี่ยไม่มีละ
อันนี้ก็ใส่ได้ พี่หนูเออพี่หนูตัวใหญ่กว่า กว่าคนบ้าอีกเขายังใส่ได้เลย
เหรอ
อันนี้ผมใส่ได้ด้วย
เออ
ใช่
แต่อันนี้เราลูกไหนดูดูตัวนี้สิลูก
นะคะ
เอานี่นี่
เข้ามาได้เลยค่ะ
เนี่ยตัวแดงน่ะเออจะดูจะดูหน้ามันเป็นยังไงลูกอ๋อโอ้เล็กลูกอันนี้เล็ก
ตัวนี้เหรอคะ
อันนี้ก็สวยอยู่เนาะ
สวยค่ะ สวย
เออแต่เล็กลูกเล็ก
นี่เนี่ยค่ะ
หนึ่งร้อยแปดสิบบาท
หนึ่งร้อยแปดสิบบาท
อือหือ
แต่ปลูกตรงไหนล่ะแค่นั้นแหละ
มันไม่ใหญ่มากนะ
โอ้ยเห็นบ้านเพื่อนใหญ่นะ
ตัวนี้เปล่า
อ๋อลงดินใช่ก็ต้องลงดินจ้ะ วีสวยเลยจ้ะ
Ja.
ร้อยแปดสิบบาท
ครับผม
แล้วอันนู้นอะไรเนี่ยไซไซอะไรเนี่ยไซชมพู
ใส่ชมพู่ กินแล้วจะ
อ๋อ
ต้นชมพู่
มะม่วงมีพันธุ์อะไรมั่งอ่ะ
ตอนนี้เหลืออย่างเดียวเหลือแต่น้ำดอกไม้
โอ้มีแต่น้ำน้ำต้นเท่าไหร่นะ
ต้นละแปดสิบสองต้นร้อยห้าสิบ
โอ้ มันยังไม่ได้เคลียร์ที่ไว้ดิ โอ้ฉันสิดูมะม่วง พันพันยูชอบกิน
อร่อยเลยแหละครับ
เออมันต้องเป็นพัน
กินสุกกินดิบอร่อยเหมือนกันเลย
ใช่รู้อยากได้ มาทุกนัดไหมเนี่ย
ตอนเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยเหลือลูกแค่นี้จะหมดแล้วสุดท้ายก็จะ
มันยังไม่ได้ทำที่ไว้จ้ะ
อ๋อครับ
เออ เหี้ยชะสิ
Ja, ja.
คิดว่าไล่นู่น นั่นน่ะ เพราะว่ามันสองสามปีเขาเรียกเขาเขาเรียกเขาชำมาไว้แล้วไงมันง่าย ไอ้น้ำดอกไม้อยู่ชอบกิน
Mhm.
ทำข้าวเหนียวมะม่วงก็อร่อยกินดิบก็ได้กินสุกก็ได้คือพันเนี้ย
ได้ครับอร่อย
เห็นในอินเทอร์เน็ตเขาขายต้นละสามร้อยห้าสิบ
ไซส์ใหญ่มั้ง
ประมาณนี้แหละ
อ๋อเหรอ
จ้าไม่เขาคิดค่าส่งด้วยไง
อ๋อมันมีค่าส่ง
เออมันแพง มันแพงค่าส่งด้วยไงอันนี้ดีอ่ะ ดูเดือดได้สิเชน
ได้เลยค่ะ ไม่ไม่รู้
อ่ะโซ โอ้ยเอาสักเอาอีกถุงนึงเอาอีกสองถุง ก็ได้ห้าสิบบาท เอาห้าสิบบาทตัวเองห้าสิบบาท ห้าสิบ
ไอเนี้ยเครื่องไฟมันดังอะไม่เคยได้ยินอะไรเลย
ใช่ถึงว่า
หมดเครื่องเสียง
อันนี้ก็ไอ้ผ้าอะไรในปากก็โอ้โห
เออใช่
เบื่อมากเบื่อเบื่อ
วันนี้
เบื่ออย่าบอกเลยเบื่อมาก สุดยอดเลย มาจากลมสักเลยนะคะนี่
Ja.
เพชรบูรณ์ มองพักเลยเนาะ ได้จ้ะ ฮะ
แล้วก็แบบเนี้ยร้อยหนึ่งจ้ะเป็นน้ำผมได้ท่าได้นวดได้พร้อมคลายเส้นได้พร้อม
เนาะ อันนี้เท่าไหร่จ๊ะ เออสี่สิบบาทเฉยๆ
อืม
คุณเปรมอยู่หน้ารถไงไอ้ต๋องมันชอบไงซื้อไปให้เนาะเออ
Ja, เอาเอาต้องชอบต้องชอบเอาสิ
ซื้อไปฝากน้องชาย เอาอะไรนะคุณเปรมโอ้ยเขาเขาให้ค่าโฆษณาไม่ต้องไปบอกเขา
อยู่ที่หน้ารถโอ้สองปีแล้วปัดหอมตลอด
โอ้ หอมตลอดเลย
เออจริง
ใช่ อันเนี้ยใช้ได้เป็นปี
จ้าเอาดีดีจริงๆดีจริงๆสองปีเราอยู่หน้ารถก็ยังหอมอยู่นั่นแหละอันนี้แต่อันนี้จะให้น้องชาย น้องชายอะไรอีกดูสิเผื่อไม่ใหญ่ว่าอันนี้ยายายาสร้างเด็กใช่สิ เอาแบบเนาะสวย โอ้
ๆเออนี่สวย
อันนี้สวยเอาเอาเอากินเลยค่ะ
นี่ให้ค่ะ
อันนี้เนาะ
อันนี้ให้ค่ะ นั้นก็ได้ค่ะ
ว่าอันนี้ดีกว่าอันนั้นมันมันจะเล็กไป ไก่พะโล้
Ja, ja.
ไก่สองร้อยห้าสิบ
โอ้ยมันลงกระเป๋าอะเอง
Brauchst du das doch nicht an? Die Nüsse du Kram.
อ๋อ
ไหนค่ะสิอ๋อโซ่สีนิก เอาเอาเอากล่องนึงค่ะเอาถุงนึงค่ะ
เก้าสิบสามสิบห้าบาท
เท่าไหร่คะ สามสิบห้าบาทค่ะสิ มองไม่เห็น
คู่ละยี่ห้า
อ๋อซื้อมาแล้วค่ะ มองไม่เห็นคนเยอะเมื่อกี้ ตาอยู่ดีเนาะ นะพิสิโตพิสิเตอร์สิ
ห้าบาท
เออ
แม่คิดว่าเป็นในปูไฟ
อืม เดี๋ยวให้เขาเสร็จก่อน
พี่ ขายสิบห้า
เฮ้ยไม่ใช่หัว หัวหัวเท่าไหร่อะนะ
ขาดไว้
หัว
พี่ได้นะพี่
ห้าร้อยหกร้อย <laughs> ระนวดรัดลัง <laughs> เนี่ยเอาบัตรทุกคันทำเค็มทำอะไรได้อีกไม่ไม่ไม่
Mhm.
นะ นะสองหนึ่ง
Schweinefleisch machst du das nicht lieber selber?
อายา
Besser, oder?
ทำนะเขาไม่ซาเกินแต่ดิเซียดิจะก็ต้มพะโล้จัดไม่เหมือนกัน
Hallo, ich war. Nee. Ach so.
เอาตัวไปทำน้ำจิ้มมันก็พูดยาก ไก่บ้างหรือยังคะเนี่ยแต่ยัง
อะไรจ๊ะ
ไก่ค่ะ
ไก่กี่ตัวจ๊ะ
ตัวหนึ่งค่ะ
อ๋อถ้าเป็นบ้านนู้น เรียกไปยัง เอาเนี่ยเดี๋ยวขนหมดเลยเนี่ยไม่อยากดูให้หน่อย
เลือกได้ไหมคะนั่น เลือกเลือกได้เนาะ แต่จะมองไม่เห็นอยู่ไปดูดูหน่อยมองไม่เห็นค่ะที่ที่ ตัวโกเสียสิที่เป็นตัวนั้นไหม
ตัวจ้ะ พันกับยี่สิบจ้ะ
ตัวนั้นเนาะ
พันกับยี่สิบจ้ะ
เอาตัวนี้ค่ะ
ตัวไหนจ๊ะ ตัวนี้
ดอกไม้ ดอกไม้
แค่ไหน
ไก่ใหญ่เหรอ อ่า อันนี้ผักบุ้งแล้ว มีอะไรไหน
อันนี้อร่อยเออ
Ja.
Musst du wissen.
Jo, aber ein bisschen viel, oder? Vor. ไหนหรอคนขายทางไหน ใกล้อย่างเดียว โอ้ย รถก็จอดไกลไกล ไม่ต้องเอา เป็ดไก่ไม่ต้องเอาหรอก หนักแล้วเกินดูสิเต็มมือเต็มไม้เลย หัวสิ โอ้ยรถก็จอดไกลไกล เป็นกิโล วันจ่ายมันเป็นอย่างนี้เราปวดหัว แต่ก็ต้องไหว้ทุกปีนั่นแหละไม่เป็นไรหรอก โชคดี ดูแลชีวิต <laughs> ทุกอย่างย่อลงมาเพราะว่ามันหิ้วไม่ไหว เป็ดไก่ก็ไม่รู้อะ <laughs> ว่าตามมีตามเกิด ตามตามอะไรนะตามเศรษฐกิจโอเค สวัสดีค่ะ ขายเท่าไหร่ป้า ยี่สิบห้า
ป้าอย่างนี้มีก็ ป้ามีอีกไหมเนี่ย
ยี่สิบห้าบาท มีเท่าไหร่คะ อะไรนะคะ
ดีเท่าไหร่ ป้ามีใหม่ๆไหมออกมาเลยหนูซื้อเยอะ
เอาหวีหนึ่งค่ะคุณหนึ่งสวรรค์สิบบาท
นี่เลยนี่เดี๋ยว
เมื่ออายแล้วเนาะ นั่นอิส ผักชีผักชีวีอะไรเนี่ย โอ๊ยไม่มีแว่นตา ผักชีกอใหญ่ใบไม้ฝอยโอเค อันเท่าไหร่คะ อ่ะ ครับผม ใส่นี่เลยไม่ต้องใส่ถุงหรอก ถุงเยอะแยะแล้ว ยี่สิบห้าบาท <laughs> มีแต่ถุง คุณสวรรค์สิ
So, das muss ich halt sagen.
ได้อะ โอเค สรุปแล้วก็ไม่พ้นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะกับกะเพรากะเพราหมู อันนี้ไข่เจียวหมูสับ อืมน่าอร่อย คิดว่า <laughs> อร่อย
นั่งนั่งโต๊ะนู้นไหมคะจะได้เย็นๆ
มะนาวป่นโอเคอันนี้ผัดกะเพราหมูสับ
เนี่ย
อันนี้ไก่เจียวใส่
ไข่เจียวหมูสับ
เออไข่เจียวหมูสับ
ไข่เจียว
โอเค
อร่อย อืม มายองเนสอืม
อืมเฟรนช์ฟรายใส่มายองเนสเออ
อืม
ทุ่งใหญ่เนาะ
เนี่ยเยอะ
อืม โอเคสี่สิบเก้าบาทเนาะ
อืม ค่ะ
อร่อยไหม
ค่ะ อาโซ <laughs> อันนี้อาโซ <laughs> โอเค ขอให้สนุกสนานกับช่องแหม่มชาแนล ก็ เจอกันใหม่ คลิปจะต่อไป แต่อย่าลืมนะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน นะคะ บ๊ายบาย